รู้จักตอนเรียนมัธยม อยู่ร่วมชมรมเพลงลูกทุ่งด้วยกัน สาวตากลมผมสั้น ตอนนั้นผมเรียนอยู่ชั้นม.3 รุ่นพี่ม.6 สอบเอ็นตกหลุมรักคนงาม น้องสาวม.3 ดาวเต้นประจำวงลูกทุ่งมัธยม ประกวดชิงช้าสวรรค์ เก็บตัวด้วยกันนานจนคุ้นใจ ยิ้มที่เธอเติมให้ ดูคล้ายมีรักเป็นส่วนผสม ยามเรียนก็เด่น ยามเธอเต้นใครเห็นก็ชื่นชม พาวงลูกทุ่งมัธยม โรงเรียนเราก้าวขึ้นสู่ยุคทอง พี่เป็นนักร้องน้องเป็นแดนเซอร์ช่วยกันเสนอเพลงลูกทุ่งดังก้องเมื่ออยู่กับไม้ใจพี่อยู่กับน้องแดนเซอร์โดนจ้องเกือบร้องเพลงผิดคีย์ พี่เรียนจบชั้นม.ปลายก็จากมาไกลไม่ได้เจอกัน ติดตามชิงช้าสวรรค์ มองเธอผ่านหน้าจอทีวี น้องสาวม.3 วันนี้เจ้าเป็นสาวแดนเซอร์ม.4 ส่งใจผ่านจอทีวี อดีตรุ่นพี่คนนี้คิดถึงเธอ
สวัสดีค่ะ โอ้โห
ครับ
ดีใจจัง
สวัสดีครับสวัสดีครับอะไรครับครับ
สวัสดีครับ
จำกันไม่ได้เลย
ผม
เชิญค่ะน้องตุ้มค่ะ
ครับ ครับ
ก่อน
โอ้มา
วันนี้
อื่น
ฮะ
ครับผม
จะคุยกับตุ้ม
ครับ
ขอบคุณแดนเซอร์ก่อนไหม
ค่ะ ขอบคุณแดนเซอร์สิคะแดนเซอร์มอต้นนะ
ขอบคุณน้องๆแดนเซอร์มากๆ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เฮ้ย
วันนี้ ยังตื่นเต้นเหมือนตอนประกวดเลยครับผมครับ
เหรอ
ตอนประกวด
พี่ไม่ได้ถามตอนนั้นพี่ถามว่าตุ้มมาคิดถึงพี่บ้างหรือเปล่า
<laughs> ครับผม อ๋อครับคิดถึงตลอดเวลาเลยครับ
เหรอครับ
คุณผู้ชมนะคะอาจจะเอ๊ะน้องตุ้มน้องตุ้มน้องตุ้มจ่านกร้องของเรานี่เอง
<laughs> ครับผม ครับ
เป็นใครมา
ที่มา
ครับผม
จากไหน
จ่านกร้องนี่
ก็
2 ปีซ้อนเลยนะเป็น Champ of the Champ
ใช่ครับ เป็น Champ of the Champ ครับ ในปีที่ 1 กับปีที่ 2 ครับผม
อ๋อ
ครับ แล้วตอนนั้นน้องตุ้มก็เป็นนักร้องนำเป็นแม่ทัพเลยที่ทำให้ได้แชมป์นั่นใช่ไหม
หลายคน ใช่ฮะ ใช่ครับผม
คุณผู้ชมร้องอ๋อ กันแล้วล่ะ
เป็นนักร้องโรงเรียนจ่านกร้องที่มาประกวดกับเราในรายการชิงช้าสวรรค์นะ
ครับ
ใช
คะได้ Champ
ใช่ครับผม
่
of the Champ ถึง2 ปีซ้อนด้วยกันนะ
ถูก
ใช่ครับ
คะ
ต้องค่ะและ
ตอนนี้ไปเป็นมีชื่อมีเสียงอัดทงอัดเทปแล้ว
ตอนนี้
ปัจจุบัน
<laughs> ครับผมก็มีโอกาสได้เข้าค่ายครับผมเข้าค่ายเพลงครับชัวร์ออดิโอครับผมได้ทำผลงานเพลงอัลบั้มชุดแรกครับสำหรับเพลงที่จบไปครับแดนเพลงอะไรฮะ
โอ้ หวานหวานเพราะๆ รู้เลยเพลงอะไร แดนเซอร์ม.4
โอ้
<laughs> รักวันเกิดใช่ไหม
ยเพราะว่า
ภูมิใจเนาะ
วันนี้ได้กลับมา
ครับ ครับผม
วันเกิดไง
ยืนอยู่ที่เวทีนี้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ ก็ เหมือนแบบผมตอนที่ก้าวเข้ามาครั้งแรกก็ยังใจสั่นเหมือนตอนที่ประกวดอยู่เลยฮะ
ครับ
รู้สึกเก่งๆไม่รู้
ตอนมาประกวดก็ใจสั่น
<laughs> ครับ ใช่ครับ
พอมา ณที่นี้พอเป็นนักร้อง
ตอนนี้ก็ยังสั่นอยู่เลยฮะ
ก็ยังสั่นอยู่
ครับนึกถึงบรรยากาศเก่าๆด้วยฮะครับผมครับ
ไม่เป็นไรอยากให้สั่นมาพี่
ครับผม <laughs> สั่นด้วย
โอ้ นี่ก็สั่นดังเต้นตุบตุบ
น้องตุ้มตอนนี้ก็มีอัลบั้มเป็นของตัวเองแล้ว
ครับผม
ตอนที่มาประกวดเวทีของเราเนี่ยจ่านกร้องเนี่ยต้องบอกว่าแฟนคลับเยอะมาก
เยอะเลย
ครับ
ตัวตุ้มเองก็มีแฟนคลับเยอะ
เนาะ
ครับ
อย่าง
คะ
ผม
นี้มีไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างจังหวัดบ่อยๆไหมคะ
ก็ที่ผ่านมาก็บ่อยครับไปภาคเหนือภาคใต้ไปเกือบทุกภาคแล้วฮะ
โอ้แล้วพี่
แล้วในกรุงเทพอ่ะถ้าอยากจะดูในกรุงเทพอ่ะ
ในกรุงเทพก็เร็วๆนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดครับผมก็
อ๋อตุ้มไปด้วย
ใช่ครับก็มีโอกาสได้ไปร้องใน ก็คือจริงๆแล้วพี่ๆเขาให้โอกาสด้วยฮะเป็นเพลงเก่าที่นำมา
ร่วมในงานนี้
arrange ใหม่ร้องใหม่โดยศิลปินรุ่นใหม่ครับผมครับก็จะมีพี่เบนชลาทิศครับมีพี่โตศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ
โอ้
ครับผมแล้วก็
โอ
มี
้
มี
กล้องดูโว
ใช่ครับมี
กล้องใช่ใช่ใช่
ลูกโป่ง AFC โอ้โห
ลูกโป่งเอฟครับผมใช่ฮะอีกหลายท่านครับ
น้องวันใสเดอะเทรนเนอร์ด้วยอันนี้โอ้โหน่ารักเหลือเกิน
ครับผมตัวเล็กๆครับผมใช่ฮะ
โอ้โห
ครับผม
ไปชมกันได้ 22-23 สิงหาคมนี้
ใช่ครับผม
ค่ะ
เจอกับตุ้มด้วยแน่นอน
ครับผม
ก็อยากจะเจอน้องตุ้มนะคะ 22-23 สิงหาคมนี้นะคะที่ณโรงละครอักษราซอยรางน้ำนะคะสอบถามรายละเอียดได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะเชื่อได้เลยนะคะหนึ่งในนั้นมีพี่ส้มกับพี่แอร์แล้วล่ะ
ครับผม
วันนี้
ตุ้มไปแน่นอนใช่ไหม
ครับ แน่นอนครับผมแน่นอนครับ
แต่ผมชอบน้องวันใสผมที่น้องวันใสครับ
เอ้ยไม่ได้เดี๋ยวจะไปดูตุ้มแต่วันนี้ต้องขอบคุณมากที่มาเยือนเวทีชิงช้าสวรรค์ของเราอีกครั้ง
ครับ
มา
หนึ่ง
ครับผมครับ
เยือนบ้านเราบ้านเขาแหละบ้านเก่า
เนาะ นะ
บ้านเก่าครับบ้านเก่าครับ
เขาไง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มากจะต้องไปดูกันแล้วครับงานนี้
นะน้องตุ้มรู้ไหมว่าตอนนี้นะชิงช้าสวรรค์
ครับ
contest ของเรากำลังเข้มข้นมากๆเลย
นี่
ครับผม
เหมือนกับจ่านกร้องมาตอนนั้นเลย
เหรอจริงหรือเปล่า
คู่นี้มันมาก
ไม่เชื่องั้นเราไปดูสรุปผลการแข่งขันกันค่ะ
ไป